IELTS listening section ที่ 1 ประเภทที่เติมคำลงไปในโน้ตหรือว่าแบบฟอร์มเนี่ย เป็นอันที่เราควรจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายที่สุดไงคำตอบอาจจะมีวันเวลาสถานที่ราคารหัสไปรษณีย์ชื่อสกุลคน หรือว่าคำอะไรที่มันง่ายๆ สั้นๆ ทักษะที่ต้องมีก็คือการเข้าใจบทสนทนาทั่วไปของสองคนคุยกัน การสะกดตัวอักษรภาษาอังกฤษ การเขียนตัวเลขให้มันถูกต้อง การเขียนวันเวลาและราคา และอันสุดท้ายคือการเดาประเภทของคำตอบได้ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะต้องวางแผนในการทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันมาค่ะ ทีนี้ทุกคนมาดูโจทย์ด้วยกันนะ เนี่ยอย่างตอนแรก เวลาที่เราทำก่อนที่เราจะฟังเรามากวาดตาดูคำถามกันก่อน ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อ แล้วเราก็ใช้เวลาตรงนี้มาดูว่าคำตอบที่เราควรจะตอบเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไร อย่างอันแรก contact phone number มันจะต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ และสิ่งที่เขาจะพูดให้เราฟังเนี่ยคือ 0044 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรอฟังตัวเลขให้ดี ได้ยินอะไรเขียนลงไปอย่างนั้น แต่ต้องระวังด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะ cancel สิ่งที่พูดมาว่า โอ๊ยจำผิดจำผิดหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์อย่างเงี้ย ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ ที่ 2 email address มันจะต้องเป็นการสะกดคำ ตรงเนี้ยเขาก็จะพูดคำว่า Richard at มาให้เรา เราก็จะต้องรอฟังว่าหลัง at เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งส่วนมากแล้วค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะสะกดออกมา ถ้าเขาไม่สะกดมาแปลว่ามันเป็นคำที่ง่าย แต่เราก็ต้องรอฟังเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ มันจะมีการทวนอยู่แล้วว่า อ๋อ เป็นอันนี้อันนี้นี้นี้ใช่ไหม ต่อมา occupation อันนี้คือ job คืออาชีพ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า เฮ้ย ในคำนี้เขาให้อะไรมาบ้าง ให้ a local ซึ่งคำว่า local ตรงนี้ค่ะ มันคือท้องถิ่น เขาก็อาจจะพูดคำนี้แหละที่เราจะได้ยินเนี่ย แต่เราอาจจะไม่ได้ยินคำว่า local เราอาจจะได้ยินเป็นคำอื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังว่าอาชีพของเขาคืออะไร ได้ยินอะไรก็เขียนลงมาเลย ส่วน type of accommodation นี่ก็คือประเภทของที่อยู่ใช่ไหมคะtwo bedroom apartment อ่ะคือคนเนี้ยเขาอยากได้ two bedroom แล้วก็วงเล็บว่า must have its own จะต้องมีอะไรเอ่ยเป็นของตัวเองอันเนี้ยเราก็รอดูว่า เออตอนที่เขาพูดมาเนี่ยเขาอยากได้ two bedroom apartment แล้วมันต้องมีอะไรในนั้น อ่ะเขา request ว่าต้องมีอะไรในนั้น ทีนี้ข้อที่ 5 no จุดจุด required ไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไรเอ่ย เพราะว่า family bringing theirs เพราะว่าครอบครัวจะเป็นคนเอามาเอง เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ต้องการอะไร ส่วนข้อที่ 6 a จุดจุด in the kitchen is preferable ถ้ามีอันเนี้ยก็จะดี preferable นี่ก็คือก็จะดี เออแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็รอฟังว่าโอเคในครัวเนี่ยเขาอยากได้อะไรนะคะ ส่วนต่อมา prefer location สถานที่ที่อยากได้เห็นไหมแสดงว่าตอนสิ่งที่เราตอบไปเนี่ย near a จุดๆมันก็คือจะต้องเป็นเกี่ยวกับสถานที่ near a อะไรวะเนี่ยไม่รู้ maximum rent อ่ะ rent นี่คือค่าเช่า maximum คือมากที่สุด ก็ต้องรอฟังว่ามากที่สุดเขาจ่ายได้เท่าไหร่ ซึ่งระหว่างตัวเลขเนี่ยเขาอาจจะพูดมาหลาย ๆ อัน เราต้องรอฟังว่าเขา confirm ว่ามากสุดให้ได้เท่าไหร่ ได้ยินตัวเลขอะไรเราก็เขียนลงไปนะคะ ส่วน other request The accommodation has to be จุดๆ in the daytime ที่พักเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงเอ่ยในช่วงกลางวันอะ daytime นี่คือกลางวัน เขาอาจจะใช้คำว่า morning afternoon ก็ได้แต่มันจะต้องเป็นเวลากลางวันนี่แหละ ซึ่งเราก็ต้องรอฟังว่า เฮ้ยที่พักมันจะต้องเป็นยังไงหรอ เห็นไหมคำว่า be be นี่ก็คือเป็นอยู่คือใช่ไหมมันจะต้องเป็นยังไงในช่วงกลางวัน และอันสุดท้าย how did you first hear about us ก็คือเรารู้จักเขาได้ยังไง through a เนี่ย through นี่คือผ่าน รู้จักผ่านอะไรมา อาจจะเป็นอีเมลเว็บไซต์ หรือว่าเป็นเรดิโอหรือว่าเป็นโฆษณา หรือว่าเป็นคนอย่างนี้ก็ได้ ก็ฟังว่าได้มาจากใครแล้วเราก็เขียนลงไป หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด save เอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ไอสอนจริงๆแบบในคลาสเลย bye.